สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้มาดู แต้มรวมสามตัวบนนะครับในสูตรนี้นะครับเริ่มคำนวณมาตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกหกนะครับ เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ ตัวเลข แต้มรวมสามตัวบนยังเข้ามาดีนะครับ จากงวดวันที่สิบเจ็ดมกรา มีหลุดไปอยู่ หนึ่งงวดนะครับ ในสูตรนี้นะครับ งวดล่าสุด สามเก้าห้านะครับแต้มเจ็ด สูตรนี้ก็ยัง ติดเข้ามาอยู่นะครับ มาดูวิธีคำนวณในสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับตำแหน่งใช้เป็นหลักแสนนะครับบวกกับหลักพันบวกกับหลักสิบบวกกับหลักหน่วยนะครับ สิบหน้าครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสามนะครับบวกกับหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็สิบท้ายครั้งที่สองนะครับบวกสองเป็นค่าคงที่ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ออกสามเก้าห้าคำนวณจากงวดที่ออกศูนย์หกสามนะครับ ได้แต้มเก้าครับแต้มเก้าเราจะนับเพิ่มไปตามตำแหน่งนะครับบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสาม แต้มที่ได้ก็จะเป็นเก้า ศูนย์ สอง สาม สี่แล้วก็เจ็ด สาม เก้า ห้าติดเข้ามาที่แต้มเจ็ดนะครับ สำหรับในงวดที่จะถึงนี้นะครับคำนวณจากงวดที่ออกสามเก้าห้านะครับ แต้มที่ได้จะเป็นแต้มสาม แต้มที่คำนวณได้นะครับจะเป็นแต้มสาม นับเพิ่มไปตามตำแหน่งนะครับ สาม บวกหนึ่งเท่ากับสี่นะครับ บวกสองเป็นหก บวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็แปด ตำแหน่งสุดท้ายบวกไปสามแต้มนะครับเป็นหนึ่ง ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ แต้มรวมสามตัวบนในสูตรนี้จะเป็นแต้มสาม สี่ หก เจ็ด แปดแล้วก็หนึ่ง มาดูสูตรแต้มรวมสามตัวบนที่เคยใช้ประจำในงวดที่ผ่านๆมานะครับ สูตรนี้นะครับ ช่วงปีหกหกจะหลุดบ่อยนะครับ ในสูตรนี้นะครับคำนวณมาทั้งหมดอยู่เจ็ดสิบสามงวดนะครับงวดที่ผ่านมา ก็ยังหลุดเป็นงวดที่ยี่สิบ แต่ ช่วงตั้งแต่งวดที่สามสิบเก้านะครับถึง ห้าสิบเจ็ดสูตรนี้ยังไม่มีหลุดนะครับ ในปีหกหกสูตรนี้จะหลุดบ่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองคำนวณในสูตรนี้นะครับเพื่อนำมา เทียบชนกับอีกสูตรหนึ่ง เพื่อ ชนหาแต้มเด่นนะครับ เพื่อในสูตรนี้มันจะกลับมาเดินอีกนะครับ ในสูตรนี้นะครับใช้เป็นหลักแสนบวกกับหลักหมื่นนะครับบวกกับหน่วยล่างบวกกับสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายที่สองหน่วยท้ายที่สองบวกเจ็ดค่าคงที่นะครับงวดที่ผ่านมาคำนวณได้แต้มศูนย์นะครับบวกเพิ่มไปตามตำแหน่ง ตำแหน่งที่บวกเพิ่มไปนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองแล้วก็บวกหนึ่ง แต้มที่ได้ก็จะเป็นแต้มศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หกแล้วก็เจ็ด งวดนี้จะหลุดไป ในงวดที่จะถึงนี้นะครับคำนวณจากงวดที่ออกสามเก้าห้านะครับแต้มที่คำนวณได้จะเป็นแต้มเก้านะครับในสูตรนี้ แต้มเก้านะครับเราจะนับเพิ่มไปตามตำแหน่งนะครับ เก้านะครับบวกไป หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสองแต้มแล้วก็หนึ่งแต้มนะครับบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับบวกหนึ่ง อ่าเป็นหนึ่ง บวกสองแต้มนะครับเป็นสามบวกสองแต้มนะครับเป็นห้า แล้วก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นหก ในสูตรนี้นะครับแต้มที่คำนวณได้ก็จะเป็นแต้มเก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้าแล้วก็หก ในสูตรที่สองนี้นะครับเป็น แต้มเก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หกนะครับ มาดูที่ สูตรที่เริ่มคำนวณมาจากต้นปี หกหก ที่หลุดไปแค่งวดเดียวนะครับ สูตรนี้คำนวณได้ แต้ม สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ ใช้สูตรที่สองนะครับมาเทียบชนเพื่อหาแต้มเด่นนะครับ แต้มที่ชนกันนะครับจะเป็นแต้ม หนึ่ง สาม แล้วก็หก แล้วก็จะให้แต้มเด่นนะครับเด่นไปที่แต้มหนึ่งแต้มสามแล้วก็แต้มหกส่วนแต้มรองนะครับจะเป็นแต้มสี่แต้มเจ็ดแล้วก็แต้มแปด สำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ